รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอกับงานที่ทำ
คำถามนี้เกิดขึ้นตอนเราอยู่ stage ไหนของการทำงาน ถ้าเริ่มต้นใหม่แล้วเรารู้สึกว่าไม่เก่งพอ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าความว่าไม่เก่งพอของเรานั้นเราประเมินได้หรือเปล่าว่าเราขาดทักษะอะไร ถ้าเราประเมินได้ว่าเราขาดทักษะอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานทำงาน แล้วเราพัฒนาในจุดนั้น แล้วเราเก่งขึ้นแล้วเราดีขึ้น ผมว่านั้นก็ปกติเลยครับ แต่ถ้าอยู่ๆอยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆเรามาทำมาโคตรดีเลยทำได้ได้รับการเลื่อนขั้น แล้วอยู่มาบอกว่าเอ้ยตัวเราเองไม่เก่ง อันนี้อาจจะต้องมาลองถามใจตัวเองทีนึงครับว่าอะไรกระทบใจเราจนเรามองว่าเราไม่เก่ง เปรียบเทียบตัวเองกับคนที่อยู่ในระดับเดียวกัน แต่เขาดูเก่งกว่าจังเลยอะไรเงี้ยทำไมเขาแบบว่าได้รับคำชมเยอะจังเราไม่ได้รับคำชมมาเลยกับพิจารณาตัวเองอีกทีหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วเราไม่เก่งจริง ๆ หรือเมื่อเราโตขึ้นแล้วเราต้องรับผิดชอบมากขึ้นด้วย พอเราโตขึ้นนะครับมันมีเรื่องของ management การจัดการคนอื่นมากขึ้น การดูแลทีม การสื่อสารกับคนอื่น มันไม่ใช่แค่เนื้องานแล้ว เมื่อเราโตขึ้นการบริหารมันเข้ามาประเด็นอื่น ๆ หรือเปล่าที่ส่งผลว่าทำให้เรามองไม่เก่ง ไม่ใช่แค่เนื้องานของเราอย่างเดียว